อ่าสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมพระผงสังกัจจายน์หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ รุ่นเงินล้าน สร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ อ่าด้านหน้าจะเป็นพระสังกัจจายน์มีพุทธลักษณะอ้วนพุงพุ้ยนะครับ อ่านี่นะครับ ก็จะสื่อความหมายถึงอ่าความอุดมสมบูรณ์นะครับ ผู้ใดบูชาหรือห้อยพระสังกัจจายน์เนี่ยย่อมเป็นมหามงคล เด่นไปทางโชคลาภ ลาภยศเจริญรุ่งเรืองมีกินมีใช้นะครับ ด้านหลังจะเป็นชื่อรุ่นนะครับ รุ่นเงินล้าน อ่ะตรงนี้แล้วก็รองลงมาตรงกลางนะครับ จะเป็นอ่ายันพระคาถากันภัยนะครับ ก็คือยันยานะยานะครับ คาถาบทนี้เนี่ยหลวงพ่อคูณใช้ตลอดนะครับ ถือว่าเป็นคาถาประจำตัวของหลวงพ่อคูณก็ได้นะครับ เพราะว่าจะพบเจอบ่อยในวัตถุมงคลของท่านนะครับ นี่นะครับ ยันยานะยาหรือพระคาถายานะยานะครับ นอกจากนี้ท่านหลวงพ่อคูณเนี่ยยังได้ถ่ายทอดพระคาถาให้กับหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเจอพระคาถาบทเนี้ยนะครับ ในวัตถุมงคลของหลวงพ่อทองด้วยนะครับ ยังไงก็ลองสังเกตดูนะครับ สี่สิบ ตรงนี้จะเป็นปีที่จัดสร้างนะครับ แล้วก็จะเป็นหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ ก็คือเป็นพระของหลวงพ่อคูณนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าเป็นองค์พระสังกัจจายน์นะครับ อยู่บนนั่งอยู่บนฐานเนี่ยจะเป็นดอกบัวนะครับ นี่นะครับ รุ่นเงินล้าน ยันยานายา สี่สิบ ปีที่จัดสร้างนะครับ พระผงสังกัจจายน์เนี่ยนะครับพ่อค้าแม่ค้าใช้ได้หรือจะใช้ป้องกันตัวก็ได้นะครับ เพราะว่าด้านหน้าเป็นองค์พระสังกัจจายน์เนี่ยก็จะเด่นไปทางเมตตาค้าขายนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นยันกันภัยนะครับ ก็คือห้อยองค์เนี้ยนะครับครอบคลุมนะครับ พุทธคุณมากกว่าหนึ่งอย่างนะครับ ก็เอามาให้ชมกันนะครับสำหรับใครที่กำลังตามเก็บหรือว่าศึกษาพระเครื่องสายหลวงพ่อคูณนะครับ ก็เอามาแบ่งปันกันชมเนาะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่ดีต่อๆไปด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากเช่า วัตถุมงคลเนาะ ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณครับ